เอาละค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่กันในงาน เอส เค Super Cup ครั้งที่สองค่ะ แล้วตอนนี้เราอยู่กับทีม
POIKAI UNITED ครับผม
อะไรนะ คอยคอยอีกที คอยอีกที
POIKAI อะไรยูไนเต็ด
POIKAI UNITED นะคะ ปีที่แล้วมาร่วมงานไหมคะ
ปีที่แล้วก็มาร่วมงานนะครับ
มาครับมา
ปีนี้มาเป็นครั้งที่สองแล้ว พอเข้ามาในงานวันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะพี่พี่
รู้สึกเหมือนสิบสี่ครั้งอะ
เฮ้ยเตรียมตัวเตรียมใจมายังไงกันบ้างคะพี่
บอกได้เลยว่าไม่ตายหรอกเธอฮะ
นี่
ตอนนี้พี่เสกป่วยอยู่โรงพยาบาลไม่ไปเยี่ยม
โอ้ย
การจัดงานยิ่งใหญ่ของเรา
ยังไงคะ
อ่า แล้วก็
ขอบคุณพี่โอ๊ตบางแพด้วย
โอ้พี่โอ๊ตนี่สุดยอดจัดงานน้องโตด้วยน้องโต
โตเต๋เธอยิ้ม
โตน้องใครบาง
ไอ้ยน้องผมนี่หว่า
สาระอยู่แบบว่าสัน
สาระอยู่ครับ
อ่า
ขวานเขาจัดกิจกรรมดีๆแบบเนี้ย
ใช่แล้วค่ะ
ยากมากนะที่แบบว่าผู้จัดแล้วเอาศิลปินดารามารวมกันได้เยอะขนาดนี้
จะเอา ทีเนี่ย
โอ้ตั้งกี่ชีวิตอ่ะหมื่นกว่าชีวิตอ่ะ
แล้วก็เป็นงานการกุศลด้วย
แล้วถ้าครั้งหน้าทีมงานสันขวานของเราจัดอีกจะมาอีกไหมคะ
เนี่ยพรุ่งนี้ก็มาได้เลยเนี่ย
พรุ่งนี้มาได้เลยดีกว่าให้ฝากอะไรสักนิดนึงเกี่ยวกับทีมงานของทาง
ให้จัดได้เลย
เอส เค Check สักนิดนึงค่ะพี่
เอาไปเอาของฝากมา
ให้ฝากผู้จัดงานสักนิดนึงค่ะ
ปลา ปลาไก่ต้มน้ำปลาหน่อยเค็มมาก ให้เบาน้ำปลาลงนิดนึง
เขาเขาก็มีน้ำจิ้มให้อยู่
ไอ้หมูไงหมู
หมูนุ่ม
อ๋อเพราะว่าเพราะว่าเขาหมักด้วย
หมูหัน น้ำยาปรับผ้านุ่ม ฝากทีมงานฝากขอบคุณพี่โอ๊ตแล้วก็จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้จัดได้อีกเพราะว่ามันได้ให้เขาเรียกว่าให้ดารานักแสดงอ่ะได้โชว์ศักยภาพว่านอกจากเป็นนักแสดงแล้วยังเล่นกีฬาได้ด้วย
ขอบคุณมากครับ
เตะบอลได้
เออฟุตบอลก็ได้ถ้าเป็นอย่างอื่นก็ได้นะจะเป็น
ได้หมด
วอลเลย์ตะกร้อพวกอะไรเนี่ยอยู่อยู่ที่ว่าลองปรับเปลี่ยนมา
ทุกอย่าง พวกเราเก่ง
มันจะได้เข้าถึงกลุ่มนักกีฬาหลายๆกลุ่ม
อ่ะก็ฝากไว้ด้วยขอบคุณพี่โอ๊ตขอบคุณโตเตด้วยที่มีกิจกรรมดีๆอะไรอย่างนี้นะครับ
ขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยนะคะขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ขอบคุณครับ
และนี่คือทีม POIKAI UNITED ค่ะ